AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านพบกับเชลซีเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เกม เสมอ หก เกม แพ้ สิบ เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบห้า ประตู เสียประตู สามสิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซีเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เกม เสมอ หก เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบห้า ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มากันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่ง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก นัด อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนมี ยี่สิบเก้า คะแนน ชนะ แปด ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง ยิงประตูไปได้ สี่สิบเก้า ประตู เสียประตู เจ็ดสิบแปด ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเชลซีลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนมี ห้าสิบสี่ คะแนน ชนะ สิบห้า ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง ยิงประตูไปได้ เจ็ดสิบ ประตู เสียประตู ห้าสิบเก้า ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซี ชนะ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู สี่ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สิบ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเชลซี ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเชลซี จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะมาในแผน สี่ ส สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของเชลซี จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ไอคาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เชลซีเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่เชลซีชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ